สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ Saranromcoinchannel นะครับซื้อขายเหรียญนะครับช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้นะครับช่องหลักลงคลิปทุกวันนะครับ 1-2 คลิปนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะลงเช้ากับช่วงเย็นนะครับวันละ 2 คลิปนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดเผยแพร่ลงทางช่อง YouTube นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับหลายๆท่านถามกันมาเยอะนะครับก็ Line ID นะครับ 0954124443 นะครับเน้นติดต่อทาง Line นะครับนี่นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับ Line ID 0954124443 ส่งรูปเหรียญมาสอบถามราคากันได้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อสำหรับวันนี้ เห็นอย่างนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญ2 บาทสีเงินนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับเหรียญ2 บาทสีเงินนะครับผลิตขึ้นมาใช้หมุนเวียนนะครับในระบบหมุนเวียนของเราก็มีอยู่3 ปีพศหลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า <coughs> ขอพูดนิดนึงนะครับก็มีทั้งหมด3 ปีพศก็มีปี48นะครับออกมา อันดับแรกนะครับปี48แล้วก็ปี49นะครับแล้วก็อีกปีพศหนึ่งก็คือปี50นะครับ3 ปีพศผมขอไม่ระบุจำนวนการผลิตนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็ มา แนะนำแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาแล้วก็ซื้อขายกันได้มีราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับเป็นเหรียญ พวกนี้แหละนะครับหลักๆที่ซื้อขายกันนะครับก็จะเป็นปี50นะครับราคาในกลุ่มซื้อขายก็จะอยู่ที่ 8.50 บาทนะครับ <coughs> ก็ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าผมขายอยู่ 8.50 บาทนะครับในกลุ่มซื้อขายแล้วก็ทางช่อง YouTube ตอนนี้ผมก็แบ่งปันให้กับ FC อยู่ที่เหรียญละ 7.50 บาทนะครับก็มีจองเข้ามา กันค่อนข้างเยอะนะครับก็ทยอย เคลียร์ยอดจองของ FC ที่จองมาก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดจองเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอหยุดจองไว้ก่อนนะครับขออนุญาตทำสต็อกเหรียญไว้ก่อนตอนนี้นะครับแล้วก็เคลียร์เหรียญให้กับที่จองมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเปิดจองรอบใหม่นะครับ อันนี้ก็มีราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวที่มีราคาที่สุดนะครับณปัจจุบันนะครับปี 2550 นะครับนี่นะครับทางช่องก็รับซื้ออยู่เหรียญละ5 บาทนะครับแต่ว่าต่อไป ไม่แน่อาจจะปรับขึ้นเป็น6 บาทก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ซื้ออยู่ในพื้นที่ได้ที่เหรียญละ5 บาทนะครับตอนนี้ก็มีราคาอยู่ในกลุ่มซื้อขายก็7 บาทถึง8.50 บาทประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับส่วนเหรียญ ปี49นะครับก็มีขายกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า จำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ผมเคยขายไปก็ตกเหรียญละ2.50 บาททั้ง 48 49 นะครับที่เคยแบ่งให้ FC ไปนะครับ นี่นะครับ 48 แล้วก็ 49 นะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ยังไม่สูงนะครับใครที่พอมีกำลังจะเก็บก็เก็บสะสมได้นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเหรียญที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับเหรียญที่มีราคาปีธรรมดานี่แหละครับปี 49 นี่แหละครับ ปี 49 นะครับ ทำไมถึงแพงนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับที่ผมซื้อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับว่า แบบเนี้ย สีเงินปี 49 เนี่ย ทำไมถึงแพง ทั้งที่เป็นเหรียญปกติ แบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ขออนุญาต แกะกล่องพัสดุที่ผมสั่งซื้อเหรียญมานะครับเพื่อที่จะมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูในการทำคลิปนะครับก็คือกล่องเหรียญอันนี้นะครับนี่นะครับ ขอไม่เปิดชื่อผู้ส่งนะครับเพราะว่า ขอปิดไว้ดีกว่านะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญ2 บาทสีเงินปีพ.ศ. 2549 ที่ผมซื้อมานะครับ <coughs> ในราคาที่ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเฉลี่ยแล้วน่าจะเหรียญหนึ่ง ตกเหรียญหนึ่งน่าจะประมาณ 7-8 บาทนะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่า ปี 2549 2 บาทสีเงินทำไมถึงเฉลี่ย เหรียญละ 7-8 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็สั่งซื้อมาเพื่อ นำมาทำคลิปนะครับแล้วก็มีแบ่งปันด้วยนะครับในกล่องนี้ให้กับ FC แต่ว่าอาจจะได้แค่ไม่กี่ท่านนะครับก็ลองดูคลิปแล้วก็ลองใครสนใจก็ทักมาได้นะครับแบ่งปันให้ได้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ปี 49 สีเงินนะครับ แบบนี้มีราคาแพงนะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 6 มัดนะครับ อันนี้ก็ผมเห็นแอดมินห้องหนึ่งนะครับเขาลงขายอยู่นานแล้วผมก็เลยสอบถามไปนะครับนี่นะครับ50 เหรียญนะครับ พอจะนึกภาพออกหรือยังครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือตอนที่นำออกมาจ่ายแลกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ 2549 นะครับ อันนี้ก็คือแบบหลอดนะครับ ก็นานแล้วแหละผมเคยทำคลิปเหรียญแบบหลอดตัวนี้นะครับ แต่ว่า ก็ ไม่มีตัวอย่างตอนนั้นก็สั่งซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็มี FC ทางช่อง YouTube นี่แหละ สนใจก็เลยขอแบ่งปัน ผมก็เลยแบ่งปันให้ไปเลยตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ <coughs> เริ่มมีสมาชิก FC มาติดตามช่องผมก็มีเพิ่มมากขึ้น ผมก็เลยอยากจะ นำคลิป เรื่องราวเก่านะครับ มาทำใหม่ แต่ว่าเพิ่มข้อมูลแล้วก็อัปเดตอะไรให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบเก่าเลยนะครับ แบบหลอดนะครับ ตอนที่ออกมาใช้หมุนเวียนครั้งแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญกษาปณ์ 2 บาทนะครับจำนวน 50 เหรียญ 50 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ตกเหรียญละในกลุ่มซื้อขายนะครับ หลอดหนึ่งจะขายอยู่ที่ 350 ถึง 400 บาทนะครับ นี่นะครับ 350 ถึง 400 350 ถึง 400 แป๊บนึงนะครับ ผมขอ คิดเลขนิดนึงนะครับ 350 ถึง 400 นะครับ ก็ตีว่า 400 นะครับ 400 หารกับนี่นะครับ จำนวน 50 เหรียญ หาร 50 ก็ตกเหรียญละ 8 บาทเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ปี 49 นะครับ ถ้าอยู่ในสภาพนี้ นี่นะครับ จะอยู่ที่ราคาเหรียญละ 8 บาทนะครับ จากที่ผมเคยให้ดูนะครับ ถ้าอยู่เป็นแบบเนี้ยที่ผมเคยขายไป ผมขายไปแค่เหรียญละ2.50 บาทนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นแบบผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ย้ำนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานต้องอยู่ในหลอดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมเคยทำคลิป นะครับ บอกว่าเหรียญ ถ้าอยู่ในหลอดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าไปแกะเล่นนะครับ ถ้าแกะเล่นเมื่อไหร่นี่ราคาตกทันทีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆแกะตัวนี้ออกมานะครับ <coughs> ราคาจะเหลือแค่เหรียญละไม่เกิน2.50 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าคงอยู่ในสภาพเป็นหลอดแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะได้ถึง <coughs> เหรียญละ 8 บาทนะครับ ก็เฉลี่ยตก1หลอดละ 350 ถึง 400 บาทนะครับ นี่นะครับมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าใครมีแบบเดิมๆแบบนี้นะครับ ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่สมัย 100 บาทนะครับ ตอนนี้ถ้าเอาออกมาขายก็กำไรอะครับเพื่อนๆผมว่านะครับนี่นะครับกำไรแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่นะครับ มีอยู่ 6 หลอดเป็นปี 49 ทั้งหมดนะครับ ผมขอไม่แกะนะครับ ขอไม่แกะออกเลยนะครับที่สั่งมานี่นะครับ เผื่อว่า FC ต้องการจะไปเก็บสะสมนะครับ ผมก็จะได้ส่งแบบนี้ให้เลยนะครับ ขอย้ำว่าผมขออนุญาตไม่แกะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีท่านที่สนใจนะครับ อยากจะแบ่งปันไปเก็บสะสมนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่า ถ้าพูดว่าหายากก็จะเป็นการขายของอีกนะครับผมบอกว่าจะพูดว่าไงดีนะครับก็ ใครอยากได้ไปสะสมประมาณนี้ดีกว่านะครับผมไม่การันตีไม่พูดว่าหายากมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในกลุ่มซื้อขายนะครับตัวนี้ถ้าใคร <coughs> เนี่ยให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับตัวนี้ก็แบ่งให้นะครับหลอดละ400นะครับมีแค่5หลอดนะครับ400ค่าจัดส่ง50นะครับ1หลอดนะครับน่าจะแบ่งให้ได้คนละ1หลอดนะครับหลอดเป็นแบบนี้นะครับข้างในผมไม่ได้แกะออกนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น ด้านหัวออกมาหรือว่าด้านก้อยออกมาแบบนี้นะครับบางหลอดอาจจะเป็นด้านหัว2ด้านนะครับหรือว่าบางหลอดอาจจะเป็นด้านก้อย2ด้านอันนี้ก็คือผมแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แกะดูนะครับผมจะเก็บไว้แบบนี้นะครับถ้า เกิดว่า เพื่อนๆหรือ FC ไม่สนใจไม่ต้องการจะเก็บสะสมตัวนี้ผมก็จะขอเก็บไว้แบบนี้แหละนะครับเก็บไว้ในสภาพนี้นะครับก็เอาไว้เผื่อทำคลิปในโอกาสต่อไปนะครับก็แต่ถ้าใครจะแบ่งปันก็มีแค่5หลอดนะครับ อันนี้ผมน่าจะเก็บไว้1หลอดนะครับเอาไว้ทำคลิปประกอบ เป็นตัวอย่างในการทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับเวลาจะทำคลิปอะไรได้มีเหรียญมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับนี่นะครับหรือใครๆถ้าเพื่อนๆมีนะครับลองส่งรูปมาดูก็ได้นะครับ ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับลองส่งรูปส่งสภาพหลอดมาให้ผมดูนะครับอ๋อเดี๋ยวนิดนึงนะครับถ้าปี 4849 อ่ะราคาจะอยู่ที่350 ถึง 400นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปี 50 ตัวนั้นราคาสูงมากนะครับเพื่อนๆปี 50 นะครับก็ไม่เห็นในระบบไม่เห็นในกลุ่มซื้อขายมาพักใหญ่ๆแล้วหลายปีแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเห็นก็1หลอดจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทนะครับอยู่ที่ ราคาซื้อขายนะครับไม่ใช่ราคารับซื้อนะครับราคาซื้อขายของปี 50 แบบหลอดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 บาทราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น 4849 อ่ะ จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ350 ถึง 400 ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีเยอะอยากจะขายก็ ยินดีรับซื้อนะครับราคาก็มาคุยกันนะครับราคา จะอยู่ที่ประมาณ300นะครับประมาณนั้นนะครับบวกลบ 30-40 นะครับ ต่อหลอดนะครับที่ทางช่องรับซื้อได้นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครมีก็เก็บไว้นะครับแบบนี้หรือว่าถ้าอยากขายก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ทางช่องก็รับซื้อเหมือนกันนะครับนี่นะครับก็มาเป็นตัวอย่างมาเป็น ยังไงอ่ะมาเป็นข้อมูลมาเป็นความรู้ให้กับหลายๆท่านนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเข้าวงการอาจยังไม่รู้ว่า UNC มันเป็นยังไงไม่ผ่านการใช้เป็นยังไงนะครับถ้ามาแบบอยู่ในถุงอ่ะ การันตีได้เลยนะครับผ่านใช้ทุกเหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ต้องแบบนี้นะครับอยู่ในหลอดนะครับก็ซื้อขายก็ ลองดูนะครับการซื้อขายเราความจริงเราต้องแบบยังไงอะแบบต้องศึกษาข้อมูลนะครับถ้าเราอยากได้เกินไปเราอาจจะโดนหลอกได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็สะสมตามกำลังของเรานะครับสะสมในสิ่งที่เราชอบนะครับนี่นะครับก็มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้ว่าถ้าอยู่ในหลอดแบบนี้นะครับปี 2549 มีราคาสูงถึงเหรียญละ8บาทนะครับแต่ถ้าหลุดออกมาจากกรอบเมื่อไหร่นะครับ หลุดออกมาจากหลอดเมื่อไหร่นะครับกระดาษฉีกขาดนะครับกระจัดกระจายแบบนี้นะครับ เหลือเหรียญละ2.50 บาททันทีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็พยายามเก็บตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ ใส่ถุงแก้วถุงพลาสติกก็ได้ถุงซิปแบบนี้ก็ได้ใหญ่ๆนะครับซีลไว้นะครับแยกไว้นะครับนี่นะครับแล้วเขียนไว้เลยนะครับว่า2 บาทปีอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับถ้าจะเก็บนะครับก็แนะนำการเก็บไว้นะครับอย่าให้อยู่ในที่ชื้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นกระดาษนะครับมันจะทำให้เปื่อยทำให้ลอกนะครับแล้วก็ชำรุดนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆราคาสูงจริงๆนะครับ2 บาทปี49นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาให้ความรู้มาแบ่งปันมานำเสนออะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับให้กับเพื่อนๆนักสะสมรุ่นเก่า FC รุ่นเก่าหรือว่านักสะสมรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาศึกษาอยากจะมาเล่นตรงนี้นะครับก็อยากให้เข้าใจแล้วก็รู้ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับในเรื่องที่มันเป็นความจริงนะครับนี่นะครับก็จะได้ไม่เสียเวลาในการศึกษาแล้วก็สะสมเหรียญในสายนี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอนะครับนี่นะครับก็ชัดเจนนะครับคลิปนี้ เหรียญ2 บาทปี49นะครับที่มีราคาสูงนะครับสูงถึงเหรียญละ8 บาทเลยนะครับต้องอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ